อันดับแรกก่อนนะครับคำถามผมว่าอาจจะตามไม่หมดเดี๋ยวขอทวนนิดนึงนะฮะ
อ๋อ เออมันไม่ประเด็น เดี๋ยวท่านกลับ
คำถามแรกว่า
การ
มาถามเราอีกว่าเราเป็นนิสิต
สติสัมปชัญญะจะบูรณาการอย่างไร
แล้วก็มาถามว่า
ใช่
เพื่อ
ประโยชน์ของพระไตรปิฎกควรศึกษาอย่างไรอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ให้เกิดอะไรในองค์กรใช่ไหมครับ
การบูรณาการสติสัมปชัญญะในมหาสติปัฏฐานสูตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้บริหารองค์กรธุรกิจ
ท่านย้อนกลับมาเนาะ มันเอาประเด็นนั้นไปดีกว่า เออหัวข้อดีกว่า
คือเรื่องนี้เนี่ยอันดับแรกนะเราอย่าไป
เดี๋ยวท่านย้อนกลับมาว่าท่านผมเป็นคนถาม
คิดว่าอันนี้คือ fix name คือชื่อที่ถูก fix ไปแล้ว แต่ประเด็นคือต้องเข้าใจก่อนว่าคำถามเนี่ยแนวคิดมันคืออะไร แต่คำถามค่อยว่ากันโจทย์ที่ว่านี้ เรื่องสติสัมปชัญญะมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบูรณาการอย่างไรมันต้องทำงานพร้อมกัน มันบูรณาการอยู่ในตัวของมันเองครับ แต่เป้าหมายไม่ใช่เรื่องการว่าเราจะบูรณาการอย่างไรแต่เป้าหมายคือ ทำให้ องค์กร อะไรนะคุณภาพชีวิตของคนในองค์กรแค่นั้นเพราะฉะนั้นเราใช้อะไรเป็นเป้าหมายเราใช้อะไรเป็นเครื่องมือต้องตอบให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันเป็นเป้าหมายคือเราอยากเห็นคุณภาพชีวิตของบุคลากรในองค์กรดีขึ้นหรือว่ามีความสุขขึ้นหรือว่ามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากรในองค์กรบนฐานของการปฏิบัติสติอะไรนะ
สติปัฏฐาน
สติปัฏฐานสี่อะไรอย่างนี้หรือสติสัมปชัญญะนั่นแหละครับ นะเพราะสติสัมปชัญญะมันอยู่ในตัวของ ตัวสติปัฏฐานอยู่แล้ว นะ กายเวทนาจิตธรรม นะครับมันไม่มีปัญญาตัวไหน นะมันไม่มีสัมปชัญญะตรงไหนไม่ได้ นะอาตาปีสติมาอาตาปีสัมปชาโนสติมาเพราะฉะนั้นมันจึงมีอยู่ในตัวของมันเองไม่ต้องบูรณาการแต่ถามว่าจะออกแบบเครื่องมืออย่างไรจะทำอะไรนะอาจารย์อดิเทพมีเสริมไหมครับ
มีครับ แล้วเสริมของผมคือ ท่าน อาจารย์ยุทธนารู้ดีท่านอาจารย์จิรวัฒน์รู้ดี คือประเด็นข้อนี้เนี่ยเราจะไปพบที่ เราจะไปพบหัวข้อนี้ในสาขาพระพุทธศาสนาของบัณฑิตวิทยาลัย เราจะไปพบ หัวข้อนี้ในสาขาบริหารพุทธบริหารการศึกษา ในของคณะครุ ประเด็นของผมคือสาขาพระไตรปิฎกเป็นเรื่องของการ มุ่งเน้นถึงความ วิเคราะห์เจาะลึกในคัมภีร์เป็นหลัก การวิเคราะห์เจาะลึกในคัมภีร์เนี่ยเรา มีสัญญากันอยู่แล้วในการประชุมครั้งแรกว่าเราต้องเน้น การที่ให้นักศึกษาเข้าถึงความจริงในเชิง คัมภีร์เป็นหลักนะครับ การประยุกต์ใช้ก็ดีการนำไปลงพื้นที่สอบถามก็ดี เราถือว่าในอันนั้นน่ะมันยังเป็นประเด็นที่เราต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งเพราะเราจำได้ใช่ไหมอาจารย์เราเคยคุยกันเรื่องนี้แต่ถ้าจะทำเรื่องนี้ผมให้เน้นเรื่องคัมภีร์เป็นหลักก่อน เน้นเรื่องคัมภีร์เป็นหลักก่อนแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับสังคมซึ่งหน่วยงานอื่นเขาทำไปหมดแล้ว ทำไปเยอะแล้วนะเรื่องนี้เรื่องการไปพัฒนาชีวิตของคน แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ ในสาขาพระไตรปิฎกศึกษา ในฐานะผมอยู่กับสาขาพระไตรปิฎกศึกษามานานนะเขาตั้งคำถาม มันมีคำถามที่เขาถาม คนที่ถามคือไม่ใช่ใครที่ไหนคือคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยสี่มุมเมืองนี้ มุมหนึ่งคือมนุษยศาสตร์มุมสองคือสังคมศาสตร์มุมสามคือครุศาสตร์มุมที่สี่คือคณะพุทธ แม้แต่คนในคณะพุทธยังถามกันเองเลย ศาสนาเปรียบเทียบยังมาถามผมถามคำถามเดียวกับสี่มุมนี้ถามว่าเปิดพระไตรปิฎกศึกษานี่มันแตกต่างอะไรกับพระพุทธศาสนาของบัณฑิตวิไล นี่คือคำถาม ประเด็นนี้อาจารย์ประจำหลักสูตรทั้ง7 8 9ท่านรู้ดี คำถามคือว่าคุณจะจัดการคุณจะบริหารจัดการยังไงให้มีผลผลิตที่แตกต่างจากสาขาพระพุทธศาสนาสาขาอื่นๆอีกในสี่มุมตึกนี้ จริงไหมถ้าเราทำในแนวเดียวกันกับคนอื่นเนี่ยเรากับพุทธศาสนาจะไม่ต่างกันเลยจ้ะ อันนี้ถูกคำถามนะ ถูกถามมา3 4 5 ปีตั้งแต่ ครบรอบ12 10 ปีปีนี้นะ10 ปีปีนี้ครบรอบ10 ปีแต่ผมโดนถามตั้งแต่อยู่ป.โทมาแล้วว่าคุณเซตหลักสูตรพระไตรปิฎกศึกษามาเนี่ย ถามว่าพระไตรปิฎกศึกษากับพุทธศาสนาแตกต่างกันยังไง ผมก็เลยบอกว่าพระไตรปิฎกศึกษาเน้นคัมภีร์พระพุทธศาสนาเน้นการประยุกต์นี่แตกต่าง เพราะฉะนั้นจุดยืนในเรื่องของคัมภีร์เนี่ยเรา การประชุมคณะกรรมการประจำอาจารย์ประจำหลักสูตร เราก็มีคำตอบว่าต้องเน้นเรื่องคัมภีร์เป็นหลัก เอาความเชี่ยวชาญในคัมภีร์อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะอาจารย์เป็นความเห็นส่วนตัวนะเอาความลึกซึ้งในคัมภีร์ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงระหว่างคัมภีร์ต่อคัมภีร์ ซึ่งนักศึกษาไม่ค่อยมองเห็น การเชื่อมโยงต่อคัมภีร์คัมภีร์ต่อคัมภีร์ก็คือว่า หนึ่งพระไตรปิฎกว่ายังไงอรรถกถาว่าไงฎีกาว่าไงอนุฎีกาว่าไงอัตโนมัติปกรณ์วิเศษอัตโนมัติว่ายังไงเอาให้ลึกซึ้งเพื่อตอบให้มันเป็นเนื้อหาเดียวกันอย่างที่ผมตอบมาแล้ว อันนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดยืนของสาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษาอันนี้เอาข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่ง สมมติว่าอันข้อเท็จจริงข้อที่สองถ้าจะทำได้ อันเนี้ย ถ้าจะทำได้สบายมาก เพราะผมไปเซตหลักสูตรป.โทพุทธบริหารอาจารย์ก็น่าจะรู้ผมไปนั่งอยู่นั้น3 ปีนะ ถามทำได้ไหมถามแบบ Mix Research ได้ไหมก็ได้ Mix Research ก็คือหนึ่ง ถามเชิง attitude ความเห็น สองถามในเชิง in-depth interview แล้วก็มา focus group จบครับได้ แต่ถามว่าความลึกซึ้งในคัมภีร์เราจะมีไหม ประเด็นนี้อันนี้เป็นประเด็นที่อาจารย์ธีรวัฒน์ก็ดีอาจารย์ ยุทธนาก็ดี ก็ประชุมกันเราเน้นเรื่องของคัมภีร์แต่ถ้าจะทำก็สุดแท้แต่ ที่ปรึกษาครับเขาผมมีไอเดียเท่านี้
อ๋อคือ ในมุมคนนอกแต่ว่าดูเหมือนว่าจะข้องเกี่ยวกับคนในอยู่ตลอดนะ องค์รวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมในส่วนตัวหรืออะไรก็มันมีความที่เรียกว่า ซับซ้อน เมื่อมันซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยมากขึ้นวิธีการมันก็ซับซ้อนมากขึ้น แต่ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เราก็กำลังมองว่าถ้าเราจะหาแก่นสารสาระที่แท้จริงของเรื่องนี้ เราต้องตั้งคำถามให้ได้ว่าคำถามมันคืออะไรที่มันเกี่ยวกับแก่นนี้ นะถ้าบอกว่า ระดับคนที่มันเป็น Executive ในระดับคนที่เป็นผู้บริหารหรือว่าคนที่อยู่ทางโลกในระดับเนี้ย นะฮะสมมุติว่าคนในระดับ Manager องค์กรทั้งหมดเนี่ยฮะเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักธรรมในพุทธศาสนาเรื่องนี้เนี่ย
อย่างไร
แค่ไหนอย่างไร แล้วเราก็ไปศึกษาทำความกระจ่างแจ้งอย่างลึกซึ้ง นะจะเรียกว่าอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาเหมือนที่อาจารย์ดิเทพขยายความเมื่อกี้นั่นแหละจากพระไตรปิฎกก็ไปอรรถกถาไปลาหุลเถรประธานโน่นนี่นั่นก็เอามาให้หมดเลยเพื่อที่จะทำให้ความให้แจ้งว่า ถ้ามีคนไม่เข้าใจในประเด็นที่เราสงสัยเนี่ยคำตอบมันคืออะไร นะฮะและสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐาน นะฮะ วิธีปฏิบัติที่นอกเหนือจากพระไตรปิฎกหรือนอกเหนือจากแนวสติปัฏฐานสูตรจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ไหม นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะเอาพระสูตรอะไรต่ออะไรทั้งหลายมาศึกษาเลยว่าเนื้อหาเมื่อองค์รวมทั้งหมดมามันก็เป็น core content แก่นคำสอนหลักนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเราประโยชน์มันได้มันก็ไปเด้งกลับไปเองว่าถ้ามิเช่นนั้นคนที่เขายังไม่เข้าใจเรื่อง เชื่อมจิต
<laughs>
เขายังไม่เข้าใจเรื่องวาระจิตเขายังไม่เข้าใจเรื่องน้อมจิตนะมันคืออะไรเราก็จะได้เอาฐานของความรู้ในพระไตรปิฎกทั้งหมดมาตีแผ่ให้เขา นะมากางให้เขาได้รู้นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นแนวหนึ่งนะก็ มันมองได้สองทางอาจารย์มองนะฮะมองได้ทั้ง inside out outside in คือถ้ามองในแง่ของความสนใจของคนข้างนอก
ใน อาจารย์ก็จะเปลี่ยน พิมพ์ชื่อ เป็นชื่อ
และ
นิดหนึ่ง
ทำให้เขากระจ่างด้วยคนข้างใน
ชื่อแล้วก็
แก่ความสนใจของคนข้างในหรือเนื้อหาสาระต่างๆเราไปนำเสนอให้เขาก็ได้
ความหมายพุทธังที
นะครับ
จะเปลี่ยนเป็นพุทธความหมาย
ถ้าไม่ใช่เป็นประเด็นในทางสังคมตรงๆนะ
ครับ
พุทธวิธี
ครับผม
ก็ยังเปิดช่องให้แต่ว่าเราต้องไม่
เติมสอบมา จะให้
อะไรนะ
ออฟมาใส่ให้
เราไม่เอาตัว major เป็นในทางสังคมศาสตร์
แล้วก็ทำไมชื่อนะ เสนอเรื่องเราเปลี่ยน
แต่เราเอา major เป็นในทางพระไตรปิฎก
ครับ
นะ
อย่างเช่นก็เสริมนิดหนึ่งอาจารย์อย่างเช่นนะอีกนิดหนึ่งนะไม่ถึงนาที
ก็ กด
ประเด็นของผมในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรที่คนไม่แตะเลย
เชื่อมกับความไม่ได้
ที่คนไม่แตะเลย คือประเด็นเรื่อง successful คือประเด็นเรื่องความสำเร็จอาจารย์ความสำเร็จตอนท้ายบอกว่า ถ้าปฏิบัติตามนี้ไม่เกิน7 เดือน7 ปี7 ชาติอะไรเงี้ยตัวนี้มันเป็น purpose ของหรือเป็นเป้าประสงค์ของมหาสติปัฏฐานสูตรเพื่อรับรองว่าเมื่อปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสูตรแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ประเด็น นะครับอันนี้คือคำรับรองที่พระพุทธเจ้าตรัสเองนะผมไม่ได้ตรัสเองนะผมไม่ได้พูดเองนะ <laughs> ผมไม่ได้พูดเองแต่พระพุทธเจ้าพูดประเด็นก็คือว่าเราจะไปตีความอย่างตีความประเด็นนี้อย่างไร
อ่า
ว่ามันจะสำเร็จแบบไหนในแง่ของการตีความแบบหนึ่งตีความแบบภาษาคนภาษาธรรมตีความแบบภาษาคนสำเร็จระดับไหนตีความระดับความสำเร็จของระดับธรรมะระดับไหนระดับไหนที่เราจะนำไปตีความแล้วให้ความหวังกับคน
อ่า ครับครับ อืม อืม
ไม่แตะเลยครับ
อืม
แม้แต่นักศึกษาพระไตรปิฎกศาสตร์ก็ไม่แตะ พูดตรงนะแต่ประเด็นนี้น่าสำคัญนะ
ก็เดี๋ยวเราอาจจะเป็นการปรับ attitude ของหลักสูตรอีกทีหนึ่งว่าถ้านักศึกษามีความสนใจอย่างนี้เราลอง adjust มาดูว่าเราจะปรับยังไงให้ไปหาไอ้ตัวแก่นแกนของความเข้าใจลึกซึ้งจริงๆ ในเรื่องนั้นอย่างเช่นถ้าบอกว่าสติปัฏฐาน4ประเด็นที่ท่านอาจารย์อดิเทพพูดถึงนี่เฮ้ยมันยังไม่มีใครไปแตะอย่างลึกซึ้งจริงๆว่าตรงๆ3วัน7วัน3เดือน7เดือนนี่มันคืออะไรกันแน่แล้วมันได้ยังไง นะฮะและ3วันสามารถที่จะได้ผลกว่า7เดือนได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ก็ทำให้เราได้ประเด็น นะฮะโอเคอ่ะขอประเด็นนี้ถัดไป
เอาอย่างนี้ไอพิธีกร ขอชื่อคนถามด้วย
ได้ค่ะ
มันจะได้รู้ว่า คนถามไปได้ไหมอย่างนี้นะ
ท่านแรกคือคุณสมเกียรติลีลาธนิวุฒิค่ะ
อ่า
นิสิตป.เอกรุ่น 4นะคะ
นะ ก็เจ้าขององค์กรนะ
เขาเลยสอบถามที่เกี่ยวข้องกับที่
งั้นก็เดี๋ยวหลังไมค์นะอาจารย์นะ อาจารย์ดิเทพ
คำถามที่2นะคะของเจ๊คิมพรรัตน์นะคะ
อ่า
ท่านนี้นะคะ คำถามที่2คือมีทั้งหมด3อันนะคะคือการวิเคราะห์ข้อมูลที่เชื่อมโยงสิ่งที่เหมือนกัน2การวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลกัน3การวิเคราะห์ข้อมูลที่เห็นต่างกันแล้วเขาก็ถามว่าการสังเคราะห์ด้วยความเห็นของเราทำอย่างไรในทั้ง3ข้อเบื้องต้นแล้วการสังเคราะห์ด้วยข้อเท็จจริงทำอย่างไรใน3ข้อเบื้องต้น
อาจารย์
นะ ก็ แสดงว่าตาอาจารย์หูอาจารย์นี่ก็ไม่ค่อยดีแล้ว
เพราะว่ามันเยอะแยะ
คือคำถามนี่ดีเป็นคำถามในแง่ที่จะทำให้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นวิชาการนะครับ ถ้าถามว่าเราถ้าอย่างนั้นเนื้อที่หรือพื้นที่ความเห็นของเราจะอยู่ตรงไหน ประเด็นมันคืออย่างนั้น แต่ในการ relate ข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นพระไตรปิฎกอ่ะมัน relate อยู่แล้ว เราย่อมรู้อยู่แล้วว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมีหนึ่งพุทธพจน์หนึ่งบาทคาถา มันไม่เคลียร์มโนปุพพังคมาตมามโนเสฏฐามโนมยา เอาเราจะเข้าใจอย่างนี้ไง ก็ต้องไปอรรถกถาเห็นไหมอะไร relate ไปฎีกาอนุฎีกา และก็มติของอาจารย์ ครูบาอาจารย์ถูกไหมครับ อันนี้คือ relate เชื่อมโยงนะครับ แต่ถ้าบอกว่าข้อมูลที่เหมือนกัน มันก็ทำให้เราเนี่ยได้พื้นที่ความเห็นว่าเรานะฮะข้อมูลเนี้ยเป็นที่ประจักษ์ถ้าไม่มีข้อแย้งอะไรในตัว ไม่มีข้อสังเกตเพิ่มเติมก็สรุปตามนั้น นะแต่ถ้ามีประเด็นข้อมูลที่ต่างกันหรืออะไรต่างกันเนี่ยเราก็ต้องเขียนของเขาให้จบก่อนแล้วค่อยมาแสดงทัศนะ ว่าการเชื่อมโยงหรือความเห็นต่างๆเหล่านั้น ถ้าความเห็นไม่เหมือนกัน นะแล้ว priority นึกออกไหมฮะ priority หมายถึงว่าเราต้องลำดับความสำคัญของ well known ว่าใครเป็นคนพูด คนนั้นได้ยอมรับไหม นะฮะ เอกสารหลักฐานนั้นเป็นที่ยอมรับไหม คนที่พูดเรื่องพุทธ คนที่เก่งเรื่องพุทธ ถ้าไม่ใช่ในแวดวงของนักปราชญ์พุทธพูด บุคคลคนนั้นพูด เราก็ต้องเรียงลำดับอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ใช่บอกว่าสมมตินะหลวงพ่อสมเด็จพระอประยุตโต อาจารย์สุชีพปุญญานุภาพนะฮะหรือว่าใครล่ะอะไรต่างๆเหล่านี้นายกนายขอนายงอ แต่พูดเรื่องเดียวกันนะพูดเรื่องเดียวกัน แล้วมีความเห็นไม่ตรงกัน ใช่ไหมครับความเห็นไม่ตรงกัน ก็ต้องจับให้ได้ว่าไอ้ที่ไม่ตรงเนี่ยนะฮะที่ไม่ตรงเนี่ยคนที่หนึ่งเขาพูดว่าไม่ตรงในแง่ไหน อาจารย์อยากให้แนะนำให้ไปอ่านเรื่อง กรณีธรรมกายของหลวงพ่อ สมเด็จพระอประยุตโต เวลาท่านเขียนคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับท่านน่ะ นะฮะประเด็นเนี่ยท่านเขียนยังไง นี่คือวิธีการเขียน
อืม
เวลาบอกว่าอ๋อ เอาง่ายๆก็ได้ คนที่เขียนพุทธวจนะ ที่เขาเขียนเวลาเขาบอกว่าโต้เถียงเรื่องศีล227 กับศีล100อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
115
ร้อยอย่างเงี้ยเวลาเขาเขียนนะความเห็นไม่ตรงเนี่ย จะเขียนไงบนพื้นฐานของทางวิชาการ นะครับ แต่ไม่ใช่เอา อารมณ์ของคนเขียนนะไปเขียนใส่ ไม่เห็นด้วยเพราะไม่ชอบองค์นี้ไม่นั่นนี่ไม่ได้ครับ เราเขียนเรามีสิทธิ์เขียนได้อยู่แล้วครับ แต่ต้องเขียนบนพื้นฐานของสิ่งที่เราจะสนับสนุนวิธีการนี้เป็นวิธีการเดียวกับการเขียน อะไรนะบทความปริทัศน์นึกออกไหมฮะการรีวิวหนังสือเขียนลงในบทความที่เราจะ วิจารณ์หนังสือใครก็ตามที่เราเอาเขียนในบทความนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าความเห็นของเราเป็นอย่างนี้เนี่ยมันต้องบอกว่ามีคนอื่นเห็นหรือไม่เห็นคล้ายๆกันกับเรา ด้วย นะฮะเหมือนการเขียนบทความหนังสือปริทัศน์นะฮะเป็นบุ๊กปริทัศน์นะครับ นึกออกไหมฮะ
เมื่อกี้นี่ก็จะได้คำตอบตอนที่อาจารย์คุยกันนะคะ
ครับ
ที่อาจารย์กับพี่เทพอธิบายว่าการที่พระพุทธเจ้าลงมา ที่ ระดับประชาชนเพื่อดึงให้ขึ้นไปเป็นข้อ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราบอกว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราเห็นด้วยอยู่แล้วแต่เราเห็นด้วยนี่ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยอย่างเดียว
อืม
ซึ่งปรากฏหลักฐาน
ค่ะ
เห็นไหม
ก็ต้องค่ะค่ะ
ซึ่งปรากฏหลักฐานที่ปรากฏหรือที่อยู่ในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นละทำให้น้ำหนักการวิเคราะห์ของเรามีความน่าเชื่อถือ ครับ อาจารย์ดิเทพเชิญครับ
ขอเพิ่มเติมนะครับ เรารู้จักคำว่าสังเคราะห์ไหม รู้จักคำว่าสังเคราะห์ไหม สังเคราะห์คืออะไร นี่คำถามนักวิชาการนะครับ
ไม่รู้ไม่
ไม่ใช่ทำคำถาม no no name name คำถามนักวิชาการคือถามว่าสังเคราะห์คืออะไร วิเคราะห์คืออะไร ต้องแยกให้ออกก่อน สังเคราะห์คือเอาหลายๆอย่างมารวมกัน แต่วิเคราะห์คือเอาหลายๆอย่างมาแยกเพื่อเห็นความจริง สังเคราะห์คืออาจความจริงเหล่านั้นอาจจะมีอันเดียว แต่เรายังไม่สามารถหาคำตอบในสิ่งที่ผมโชว์อยู่ได้ แต่ต้องหาว่าบริษัททำ ไอแหล่งไอเขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะมาผลิต คนผลิตอันนี้ยังไงไง สังเคราะห์แล้วมันจะมีคำตอบเป็นตัวนี้ อันนี้คือสังเคราะห์ ถ้าวิเคราะห์คือเราอยากจะรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรประกอบไปด้วยอะไร ดึงออกครับ ดึงออก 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 เราก็จะเห็นว่า อ๋อ ที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรนะ ไอเนี้ย ที่มันมีรูปเพราะมันรวมกัน แต่เมื่อมาแยกเสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้มันเป็นอนัตตา นี่คือวิเคราะห์กับสังเคราะห์ ถ้าเข้าใจอย่างนี้จบครับ คือสังเคราะห์คือเอาหลายๆอย่างมารวมกัน เช่น ความเห็นของอาจารย์วิทยาความเห็นของอธิเทพ ความเห็นของท่าน จิรวัฒน์ ความเห็นของท่านมหายุทธนานี่ 3-4 คนเนี่ย เหมือนกันก็มี ไม่เหมือนกันก็มี เทียบเคียงพอได้ก็มี คนที่จะทำการสังเคราะห์คือ author ครับ คือคนเขียน เข้าใจที่พูดไหม คัมภีร์ทีฆนิกายว่าอย่างนี้ ขุททกนิกายว่าอย่างนี้ คัมภีร์พุทธวงศ์ว่าอย่างนี้ 1 2 3 อรรถกถากขอว่าอย่างนี้ รวมเอาทั้งหมดในเรื่องที่มันเหมือนกันเนี่ย มาวิเคราะห์มารวมกันแล้ว หาข้อตัดสินโดย author โดยคนที่จะต้องวิเคราะห์ คนที่จะต้องนำมาสังเคราะห์คือมาอธิบายว่า จากการรวบรวมมาทั้งหมดเราจะพบว่าสามารถสรุปแนวคิดของคนที่คิดต่อเรื่องนี้ได้เป็น3 กลุ่ม
อ่า
กลุ่มที่1
อ่า
กลุ่มที่2 กลุ่มที่3 นี่ลักษณะสังเคราะห์
อ่า อืม
โอเคไหม ไหน ใครคิดว่าอธิเทพคิดพูดไปแล้วไม่ถูก ฮะ
ที่เขาใส่หัวคือเขา เข้าใจ
ส่วนวิเคราะห์ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกเลย เอ้า ให้ย้อนกลับไปดูที่มิลินทปัญหา มิลินทปัญหานี่พญามิลินท ถามไอ้นาคเสนว่า พระคุณเจ้าท่านชื่ออะไร พระนาคเสนไม่ตอบ ตอบว่าโยมมาด้วยอะไรเมื่อเช้านี้ ขี่อะไรมาโอ้อาตมาขี่ผมขี่รถมา อะไรล่ะเรียกว่ารถ อ้าวตายห่าแล้ว
เริ่มละ
<laughs> เริ่มแล้วเห็นไหมอันนี้คือการวิเคราะห์พยายามในที่สุดว่าล้อเป็นรถใช่ไหมคานเป็นรถใช่ไหม สรุปสุดท้ายทุกอย่างรวมกันเรียกว่ารถ
เป็น holistic
ใช่สรุปแล้วพระนาคเสนก็บอกว่าฉันใดก็ฉันนั้นโยมคำว่านาคเสนรวมกันทั้งหมดแล้วเรียกว่านาคเสนจบ
อืมอืม
อาจารย์คะอย่างเวลาที่เราหาข้อมูลในพระไตรปิฎกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์เนี่ยเราจะพยายามหาข้อมูลที่เหมือนกัน นะคะอย่างเวลาที่เราทำงานวิจัยเนี่ย
อ่า
เราตั้งวัตถุประสงค์ปั๊บเนี่ยเราก็จะหาข้อมูลในพระไตรปิฎกที่สอดคล้องพยายามสอดคล้องเรื่อยๆแต่เราไม่เคยหาพระไตรปิฎกที่
ครับ
เป็นเหตุ support หรือว่าเป็นเหตุคนละด้านกันน่ะ
อืม
ทีนี้ในพระไตรปิฎกอะมีลักษณะแบบนี้ไหมแต่ยกเว้นพรหมชาลสูตรนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอีกส่วนหนึ่งเลยที่มันแตกต่างกับศาสนาอื่นและที่อื่นทีนี้ว่าถ้าหากว่าเราหาข้อมูลในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นการสนับสนุนอย่างเดียวหรือเชื่อมโยงอย่างเดียวเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคนละด้านกับที่อาจารย์อธิบายว่าการดึงคนลงพระพุทธเจ้าลงมาที่นี่เพื่อดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้ให้เราแบบได้ค้นคว้าแล้วก็ได้สังเคราะห์อีกด้านหนึ่งอ่ะ อาจารย์แนะนำ
จะให้อาจารย์ท่านไหนตอบฮะ
ทั้งสองท่านเลยค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คิมนะเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้แล้วก็ ข้อสังเกตเวลาเราบอกว่าทำไมพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ต่างๆเนี่ยเราอยากจะเห็นข้อมูลอีกมุมหนึ่งของโจทย์เดียวกัน
อืมใช่ค่ะ
นะฮะ มันเป็นการตั้งข้อสังเกตของผู้ศึกษาเองแต่โดยเนื้อหาของธรรมะในพระไตรปิฎกมันไม่มีอะไรที่มันขัดหรือแย้งกัน นะย่อมเป็นธรรมที่สนับสนุนกัน วิธีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ก็เหมือนกับหลวงพ่อพุทธทาส นะหลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดถึงเรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนี้นะให้ดูเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท คนที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทบอกว่าต้องเป็นวงรอบกับคนที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทในลักษณะเป็นการตัดตอน มันคืออะไรแล้วจับที่ผัสสะอย่างเดียวไม่ต้องอวิชชาได้ไหม เวลาเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ได้เรียกว่าเป็นการ อะไรนะ สะท้อนหรือว่าแย้งอะไรแต่อะไรแต่เป็นการอธิบายไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึงไม่เข้าใจเฉยๆแต่เราเข้าใจอย่างนี้เรามีความสุขแล้วเราโอเคแล้วเราเรียกว่าไม่ถึงกับย้อนแย้งแต่เราอธิบายว่ามีมุมอื่นจากการตั้งข้อสังเกตของเราเฉยๆแต่ในที่สุดคำตอบจะไปเหมือนที่เราต้องการหรือไม่ขึ้นอยู่กับการ ไปค้นข้อมูลของเราเองครับ
ขอเพิ่มเติมคุณคิมนะ เพิ่มเติมจากอาจารย์ อาจารย์วุฒินันท์คุณคิมถามว่า จะหาไอ้ที่มันตรงข้ามกับพุทธศาสนามีในพระไตรปิฎกมีไหม มีนะ ผมอาจจะเพิ่มเติมจากอาจารย์ที่อาจารย์มีนะ ในพระสูตรมันจะมีคนโต้แย้งพระพุทธเจ้าอยู่ เข้าใจที่พูดไหม ก็เอาคำโต้แย้งเขาอะ มาเป็นตัวที่เป็นข้อแตกต่างอยู่ตรงข้าม เช่น เขาบอกว่า พระพรหมสร้างโลกพระพรหมสร้างสรรพสิ่งสรรพสิ่งมาจากพระพรหม พระพุทธเจ้าจะตอบไงสรรพสิ่งมาจากเหตุปัจจัย จริงไหมมันแตกตรงข้ามกันไหม สัสสตทิฏฐิ มันมีสัสสตทิฏฐิคือทิฏฐิว่าเที่ยงกับอสัสสตทิฏฐิสติ ว่าไม่เที่ยง แล้วก็มันมีทิฏฐิ62 1 2 3พวกนี้อยู่ตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าหมดเลยนะ มันไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันเลยนะจริงหรือไม่จริง มีไหม มีไหมแบบนี้ เอ้ยผมพูดผิดหรือว่า หรือยังไง ผมว่ามีนะแต่มีประเด็นที่ เอาประเด็นต่อมาก็คือว่าสิ่งที่ตรงข้ามเนี่ยมันก็มีในคัมภีร์